ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับนะครับวันนี้เรามาทำการย้ายให้กับเกษตรกรเพิ่นนำนะที่กกคอกนะครับ นากลางหนองบัวลำภูนะครับก็ย้ายไปในในตัวตำบลนำกันนะครับ เป็นการซื้อขายของเกษตรกรที่ เราดูแลอยู่ทั้งของฟาร์มนะครับ ตัวนี้เราก็มาผสมนะครับสติงเลย์ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งไปตั้งท้องเรียบร้อยนะครับ ผสมเทื่อเดียวพร้อมตัวนี้ผสมติดง่ายครับ อันนี้ลูกเพิ่นเจ้าผสมเจ้าแลมโบ้ไป ไอ้ <laughs> โมแมนลูกแลมโบนะครับ แม่ตัวนี้ให้ลูกโอเคมากฉี่มากนะครับ ปีละตัว กลับมาซื้อจากคอกนี้เดี๋ยว ทำการย้ายไปนะครับ เจ้าของวัวเพิ่นก็มาเบิ่งนำ ครับจ่ายวัวสดๆนะ จ่ายเงินสดๆไม่ใช่จ่ายวัวสดๆแล้วก็ได้วัวเป็นๆโอเคนะครับ ก็ซื้อขาย อ่าระหว่างของเกษตรกรที่เราดูแลอยู่กับเรากับบริการนำนะครับซอยเหลือกันนำ หาตลาดให้กันนำนะครับ บ่ผ่านพ่อค้าคนกลางก็จะได้ ราคาที่มันผู้ซื้อก็ได้ราคาถูกนะครับ ได้ของดี ที่มีประวัติสืบได้แล้วก็ ผู้ขายก็ บ่ผ่านคนกลางก็ได้ราคาที่มันสูงนะครับ อาจจะได้หลายกว่านายฮ้อยเพิ่นมาซื้อ สามสี่พันนะครับ สามสี่พัน บางทีก็ได้เป็นหมื่นเลยก็มีก็แล้วแต่นายฮ้อยผู้ใดเพิ่นสิมาให้น้อยให้หลายนะครับก็อยู่ที่ความพึงพอใจของเกษตรกรทั้ง ทั้งสอง